โยฮัลโหล
絶対にからかってるでしょ、先生。
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม Ending วันนี้เราจะมาแปลกนิดหน่อย เนื่องจาก วันนี้เราจะมา
まあ別に、
เปิด
心底嫌ってわけじゃないけど。
กาชาบัวใครกัน หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นเกมนี้มาปีกว่าๆ เพิ่งจะกลับมาเล่นได้ไม่กี่วันเอง ซึ่งวันนี้มันก็มีตู้กาชาของ noa หนึ่งในตัวละครที่ผมชอบในเกมนี้รีรันมา ซึ่ง ทุกคนก็ได้จะเห็นเพจผมตอนนี้มีแค่ 6,000 แค่ 50 โลเนี่ย มันจะพอหรือเปล่า แต่ทำไม่ได้นะ เพราะก่อนหน้านี้ผมไประเบิดตู้ฮานาโกะซัมเมอร์มา โอเค เราอย่ารีรอช้ากันเลยดีกว่า โอเค เอาละ ผมจะเปิดแล้วนะ แค่ 50 โลจะพอวะ โอเค เอาละ โอเค พนมมือครับ พนมมือ พนมมือ พนมมืองามๆ และกราบแทบเท้าต่อ พระแม่เป็นแฟมฟ้า <laughs> ว่าจะให้สีม่วงกับเรา มา กระตุกไงเนี่ย เฮ้ย noa หรือเปล่า noa หรือเปล่า หายสุดเลยเวน มาดูกันเราจะได้ noa ตั้งแต่10 โลแรกเลยหรือเปล่า หรือว่า50 โลนี่เราจะระเบิดกันหมด ไอสัตว์ตัวซ้ำอีเวน โอ้ลุงมาทำไม โล20เฮ้ย3ดาวกัน อันนี้มี W W double คือดีเสมอ มั้ง ได้โปรดเป็น noa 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 ไม่ใช่ว่ะ กี่เห็นหน้า ไปหัวหมดเลยตอนนี้ ไทยาโกะปีใหม่ ไม่เอากูจะเอา noa noa ไม่มี เฮ้ย โลที่20แล้วนะ <laughs> noa noa ไม่อยากอยู่กับเราขนาดนั้นเลยเหรอ10 โลสุดท้ายอ่ะ โล noa โอเค W ผมจะเชื่อมั่นเว้ย เชื่อมั่นในพลังแห่งโชคชะตา ที่จะได้เช็ค อุ้ย ไปได้ไหมนะ ได้เช็ค หวย